เรียนคณะกรรมการการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 กระผม นายหฤษฎ์ พึ่งธรรมเดช รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาส เขต 1 ผู้เข้าประกวดเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประเภท รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในภายนอกของโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส พบว่ามีสภาพปัญหาในด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา โดยมีข้อจำกัดต่างๆของผู้ใช้งานรวมถึงศักยภาพของครูบุคลากร ในการนำความรู้เทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน และการเรียนรู้ด้วยตัวเอง กระผมได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการของโรงเรียน จึงได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาระบบการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ทันสมัย และเอื้อประโยชน์ต่อการบริหารจัดการให้ได้มากที่สุด กระผมได้พัฒนานวัตกรรมอนุบาลโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศยุคดิจิตอลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข นวัตกรรมอนุบาลโมเดลมีองค์ประกอบการดำเนินงาน 7 ขั้นตอนได้แก่ A ตัวแรกคือ Awareness เป็นการสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรเห็นความสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ N ตัวที่ 2 คือ New Approach เป็นการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้อย่างหลากหลาย เน้นความแปลกใหม่และออกแบบกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ยุคศตวรรษที่ 21 U ตัวที่ 3 คือ Unity เป็นการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยการนำระบบ ICT เพื่อการสื่อสารมาใช้ในการขับเคลื่อน ในรูปแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ ที่มอบอำนาจให้หัวหน้าสายชั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและรายงานผลการดำเนินงานผ่านระบบ ICT B ตัวที่ 4 คือ Balance เป็นการออกแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เน้นความสมดุลระหว่างการพัฒนาความสามารถทางวิชาการ ความฉลาดทางอารมณ์ และทักษะชีวิต A ตัวที่ 5 คือ Advice เป็นการให้คำปรึกษาแนะนำแบบกัลยาณมิตร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งวิชาชีพ PLC ภายใต้ความเชื่อที่ว่าเราทุกคนมีดี เราจึงพร้อมกันแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน R ตัวที่ 6 คือ Regulating เป็นการกำกับดูแล นิเทศ ติดตาม และประเมินผล การจัดกระบวนการเรียนรู้ และการบริหารจัดการผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบสายชั้น N ตัวสุดท้ายคือ Network เป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือภายในโรงเรียน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมครูผู้ปกครอง ส่วนราชการ องค์กรเอกชน ผู้นำศาสนา รวมทั้งเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ ผลจากความตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นที่ตั้ง โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้เรียนและความสำเร็จของโรงเรียนเป็นฐาน ควบคู่กับการนำนวัตกรรมอนุบาลโมเดลมาใช้ในการขับเคลื่อน ส่งผลทำให้โรงเรียนอนุบาลนราธิวาสมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศในทุกปีการศึกษา มีนักเรียนสอบโอเน็ตได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนเต็มในกลุ่มสาระวิชาต่างประเทศ คือวิชาภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ การนำผลการประเมิน RT NT และ ONET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งระบบ Assessment for Learning จนได้รับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา 2564 เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงระบบการประกันคุณภาพภายใน และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาในปีการศึกษา 2562 ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ที่สะท้อนถึงผลงาน ความดีและความตั้งใจของบุคลากรเป็นสำคัญ โดยช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส อนุบาลโมเดล นวัตกรรมสู่การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในยุคดิจิทัล สู่โรงเรียนมาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย ขอบคุณครับ
แข็งแรงสำราญ ครั้นลงแข่งทักษะพวกเราชำนาญ